สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้ก็จะมาแนะนำรถบังคับนะ ก็คืออันนี้คือแนะนำแบบจริงจังเลยนะ ก็จะค่อยๆไล่ไปทีละส่วนนะว่า ทำไมเราถึงควรซื้อรถคันนี้นะ Comical Grasshopper นะ ของ tamiya นะ แล้ว เราสามารถปรับแต่งอะไรมันได้บ้างนะ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะ ส่วนแรกเดี๋ยวเรามาแนะนำรถกันก่อนนะ เป็นแบบรายละเอียดของเขาอะนะ ไปดูกัน สำหรับการเลือกซื้อรถ1คันเนี่ย ก็ก่อนที่เราจะดูเรื่องความสวยงามของมันอย่างเดียวนะ จริงๆแนะนำว่าให้ดูล้อของมันก่อนนะ ว่าล้อของมันคันนี้มันเหมาะกับสภาพพื้นผิวที่เราจะเล่นหรือเปล่านะ อย่างเช่นว่า น้อง grasshopper คันนี้ ล้อของเขามันค่อนข้างใหญ่นะนี่แล้วก็นิ่มด้วยนะ ทั้งหน้าและหลังเลย ล้อแบบนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามันซับแรงกระแทกได้ดีนะ แล้วมันจะวิ่งเล่นที่ไหนก็ได้ มันไม่ค่อยกลัวพื้นอะไรเป็นพิเศษ จะวิ่งทางเรียบ หรือจะวิ่งทางฝุ่นทางเป็นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคหมดนะ ใช่ไหมล้อแบบเนี้ย แต่ถ้าเราซื้อคันที่แบบว่าล้อมันเล็กกว่านี้มานะ มันก็จะ ค่อนข้างเลือกพื้นแล้วมันจะค่อนข้างแบบว่าเอ้ยอยากจะเป็นทางเรียบมากกว่าใช่ไหม ถ้าเราซื้อมาแบบว่าเป็นล้อที่มีหนามๆนะล้อหลังที่เป็นหนามๆอะไรเงี้ยอย่างนั้นน่ะก็แสดงว่าเราจะค่อนข้างเล่นทางฝุ่นมากกว่านะ เพราะว่าการที่เรา เอาล้อหนามๆไปวิ่งทางเรียบๆเนี่ยล้อมันจะเสียเร็ว แต่ ล้ออย่างเงี้ย มันวิ่งบนอะไรก็พอได้นะ มันจะวิ่งไม่ค่อยดีอย่างเดียวคือวิ่งบนหญ้า แต่ก็ยังพอวิ่งได้นะ ไม่ถึงกับวิ่งไม่ได้ไปเลยมันก็เป็นข้อดีของเขานะ เพราะงั้นเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่เราควรจะเลือกซื้อคันนี้นะ เพราะว่า คันนี้เนี่ยล้อเขาเล่นง่ายไปที่ไหนก็ได้ ล้อใหญ่รับแรงกระแทกได้ดีนะ แล้วก็วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่1นะ แล้วก็ต่อเนื่องจากเหตุผลที่1เลยนะ พอรถมันล้อใหญ่ใช่ไหม พื้นที่ใต้ท้องอ่ะเขาเรียกว่า ground clearance มันจะค่อนข้างสูงนะ อย่างคันนี้ ground clearance อ่ะเขาอยู่ที่ประมาณ3เซนนะ3หรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะ แล้วแต่การ setting ของเรา ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ3เซนนิดๆนะ ซึ่ง ความสูง3เซนตรงนี้มันทำให้เราเล่นง่ายนะ เราโลดโผนโจนทะยานไป เจอหินเจอกรวดเจอทรายเจออะไรมันก็วิ่งผ่านได้หมดนะ ค่อนข้างจะสะดวกกับการเล่นนะ มันก็จะสะดวกนิดนึง ในส่วนของความยาวของฐานล้อเนี่ยนะมันก็จะอยู่ที่190มิลลิเมตรนะ ซึ่งก็ค่อนข้างสั้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้สั้นมากนะ ข้อดีของมันก็คือเวลาถ้าจากล้อหน้าไปถึงล้อหลังเนี่ยมันสั้นเนี่ยมันจะ วงเลี้ยวมันจะ เร็วขึ้นมันจะวงเลี้ยวแคบ แต่ข้อเสียของมันก็คือความที่มันจะแบบแผ่ตัวไปเกาะพื้นให้มันล้มยากเนี่ยมันก็ น้อยลงตามไป แต่ว่าก็คันมันก็จะเล็กน่ารักนะแล้วก็ มันจะเลี้ยวเร็วมันเลี้ยวสนุก <laughs> ส่วนความกว้างของคันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ24เซนนะซึ่งแบบว่ารวมๆแล้วมันก็จะ ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็กว้างกำลังพอดีที่จะให้มันแบบไม่ได้ล้มง่ายมากขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ต้องถือว่าคันนี้ค่อนข้างล้มง่ายนะเพราะว่ามันค่อนข้างสูงไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ สำหรับพวก Comical Buggy เนี่ยเขาก็จะให้เป็นโช้คน้ำมันมาเลยนี่โช้คน้ำมัน ซึ่งมันจะ มีความนุ่มนวลมากกว่าโช้คธรรมดานะก็ถือว่าดีนะเขาใส่มาให้เลยเราก็ไม่ต้องไปซื้อเอานะ แล้วเราก็สามารถปรับเซตให้มันเป็นดั่งที่เราต้องการได้ด้วยนะเดี๋ยวจะพูดในภายหลังนะ ในส่วนของ body เนี่ยที่เขาให้มาเนี้ยมันจะเป็น body ที่เป็นโพลีคาร์บอเนตที่แข็งกว่าปกตินะ ถ้าใครเคยเล่นรถทางเรียบพวก TT02 มาเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แข็งมากแต่อันเนี้ยมันจะแข็งกว่านะหนากว่า หมายความว่าเวลามันกลิ้ง มัน <laughs> ไม่บุบไม่บุบสลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทนทานกว่านะอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะ แล้วก็ที่ใส่ถ่านที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะก็คือข้อดีของเขาเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยนถ่านอะเราแค่แกะ ตรงนี้ออกมาไม่จำเป็นต้องแกะ body ออกมานะแกะตรงนี้ออกมาเฉยๆแล้วดึงถ่านออกมาได้เลยแล้วก็เปลี่ยนถ่านเสียบใหม่อาจจะต้องทำสายตรงนี้ ให้มันยื่นออกมานิดนึงมันจะได้จับ แกะถ่านง่ายๆนะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเราสามารถเปลี่ยนถ่านได้โดยไม่ต้องแกะ body นะถือว่าสะดวกดีนะอันนี้ก็สะดวกกับการใช้งานนะ แล้วก็ในส่วนของ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวที่บังคับเลี้ยวที่มันติดมากับ servo ตรงเนี้ย เขาก็ใช้เป็นแบบที่เราสามารถปรับ ได้นะยาวสั้นมากน้อยอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะค่อนข้างลื่นไม่มีปัญหาเรื่องว่าแบบหมุนแล้วบี้แบนหรืออะไรเงี้ยทำให้มันเลี้ยวไม่ดีนะก็อันนี้ถือว่าดีนะดีกว่าการแบบ ให้เป็นพลาสติกง่อยๆมาแล้วแบบบางทีหมุนก็แบนอะไรเงี้ยมันก็จะเลี้ยวไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ในเซ็ตเขาจะมีมอเตอร์มาให้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้ให้มอเตอร์แรงมากมานะเป็นมอเตอร์ธรรมดาซึ่งก็ถือว่าโอเคนะพอกับการเล่นนะ ก็จริงๆมอเตอร์ธรรมดาก็ได้นะนี้มอเตอร์แต่ง สรุปแล้วรถคันนี้โดยพื้นฐานนะเขามีสมรรถนะดีมาตั้งแต่ต้นเลยนะแล้วก็ปรับแต่งได้พอประมาณนะ โดยที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเป็นพิเศษ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเราอยากจะซื้อรถบังคับมาเล่นจริงๆสักคันหนึ่งอ่ะ คันแรกนะ ซื้อเป็นพวก comical ดีกว่านะ ไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อแบบเป็นพวกHoliday Buggy หรือว่าเป็น grasshopper ตัวเริ่มต้นอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าพวกนั้นน่ะเราซื้อเสร็จมันต้องไปซื้อของแต่งเพิ่มนะซึ่งมันก็จะไม่สุดนึกออกปะแต่ว่าถ้าเราซื้อมาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ balance ในตัวเองแล้วนะสิ่งที่เราต้องทำคือการปรับแต่งเฉยๆเราแค่ต้องปรับแต่งมันให้ ถูกจริตกับการเล่นของเราโดยที่ยังไม่ซื้อก็ได้นะเดี๋ยวอธิบายต่อไปนะ ก็ในส่วนของการปรับแต่งรถนะก็จะให้ดูเลยนะว่า คันนี้มันปรับแต่งได้โดยที่ยังไม่ต้องซื้อนะก็คือในส่วนของโช้คนี่อันนี้ด้านบนของโช้คลงมาด้านล่างเนี่ยเขามี2รูตรงนี้ให้ไหม เราสามารถปรับแต่งได้ว่าอยากให้โช้คมันนิ่มหน่อยก็เอารูเข้าไปด้านในนะถ้าอยากให้โช้คมันแข็งหน่อยก็เอารูออกมาด้านนอกเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่เราปรับแต่งได้โดยที่เรายังไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะ <laughs> ปรับได้ทั้งหน้าและหลังนะ ก็ทดลองดูว่าชอบการเคลื่อนที่แบบไหนนะ สำหรับโช้คของเราเนี่ยมันเป็นโช้คน้ำมันนะถ้ามาจากที่เขาทำมาให้เลยจริงๆมันจะสูงกว่านี้นิดนึงนะอันนี้คือปรับแต่งให้มันเตี้ยลงมาแล้ว จริงๆมันจะสูงอยู่ที่ประมาณ36นะถ้าไม่ได้โดนกดแต่ว่าอันเนี้ยมันเตี้ยกว่านั้นแหละนิดหนึ่ง เตี้ยลงไป5มิลเหลือประมาณ31นะเนาะ แล้วถามว่าเราปรับแต่งโช้คของเราได้ยังไงนะเราไม่ต้องเสียเงินนะเราใช้ของที่มันแถมๆมาใน <laughs> เซตของเขาเนี่ยแหละที่มันเหลือๆเอามาทำนะ ก็คือในชุดเนี่ยเขาจะมี spacer ตัวที่เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยมาให้ใช่ไหม มันจะมีตัวยาวตัวสั้นน่ะเราก็เอาพวกนั้นน่ะ มาใส่เข้าไปด้านในนะ ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดหน่อยนะให้มันสั้นหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน เท่านี้โช้คเรามันก็จะสั้นลงนะ มันก็จะเป็นโช้คที่โหลด สำหรับการปรับแต่งของ น้องเขียวคันนี้ก็โหลดลงไป5มิลลิเมตรนะซึ่งค่อนข้างพอดีเลยนะ ถ้าโหลดลงไปมากกว่านี้แบบสักประมาณ10มิลนะมันก็ทำได้นะแต่ว่า10มิลเนี่ย สปริงมันจะเด้งมากมันจะสปริงมันจะแข็งมากอันนี้5มิลเนี่ยสปริงก็เริ่มแข็งแล้วนะแต่ว่าก็ค่อนข้างพอดีนะ ถ้าเราปรับให้มันเตี้ยลงนิดนึงเนี่ยมันจะออกแนวแบบว่าเน้นวิ่งทางเรียบมากขึ้นนะ มันจะกระโดดได้น้อยลงแต่ว่าอย่างเงี้ยสนุกนะมันไม่ค่อยกลิ้ง <laughs> จริงๆแล้ว โช้คที่เขาเซตมาให้ตอนเริ่มอ่ะจากโรงงานอ่ะอันนั้นอ่ะโอ้โหกลิ้งง่ายมากเพราะมันสูงรถมันสูงนะ ก็ ส่วนตัวก็จะเซตมันเตี้ยลงนิดนึงนะแล้วมันก็จะไม่กลิ้งเยอะมากนะมันจะวิ่งสนุกขึ้น ก็โช้คเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่2ที่เราปรับแต่งได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะ <laughs> ใช่ไหม แล้วหลังจากที่เราปรับแต่งโช้คแล้วเนี่ยของซูโม่เนี่ยไอ้เจ้าน้องเขียวเนี่ยก็คือเราปรับให้มันเตี้ยลงนิดนึงนะ พอเราปรับให้มันเตี้ยลงนิดนึงเราต้องปรับ ล้อหลังไอ้ล้อ wheelie ของมันนี้ด้วยนะ ให้เอา spacer ตรงนี้ออก ไอตัวสีเงินๆที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นค้ำยันให้มันยื่นออกมายาวๆให้เอาออกนะ เพื่อให้องศาการที่มันจะยกล้อ เนี่ย มัน balance กลับไป balance เท่าเดิม ไม่มีอะไรมากนะก็คือถ้ารถมันเตี้ยล้อมันต้องขยับเข้าไปข้างในแต่ถ้ารถมันสูงอ่ะล้อมันก็ขยับออกข้างนอกได้มันองศามันถึงจะค่อนข้างพอดีอะนะ อย่างอันเนี้ยก็ลดไปประมาณ5มิลใช่ไหมก็เลยต้องขยับเข้าไปหน่อย แล้วมันก็จะยกล้อได้สนุกมากขึ้นนะ มันองศามันจะดีมากขึ้นอย่างนี้ นะ พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถปรับแต่งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะ เสร็จแล้วถามว่ามันมีอะไรที่เราควรซื้อเพิ่มไหมนะ เราต้องมาดูแล้วว่าจริงๆเราควรซื้ออะไรเพิ่มนะ ก็ อย่างแรกนะ ถ้าบอกว่ารถของเราเนี่ยมันยังแรงไม่พอก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนมอเตอร์นะ มอเตอร์ก็จะมี torque tune กับ sport tune นะถามว่า ควรเล่นตัวไหนนะ ถ้าเล่นง่ายนะจริงๆมองว่า torque tune ก็พอแล้วนะ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนมอเตอร์เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเซ็ตลูกปืนในรถด้วยนะก็มันก็จะพ่วงๆกันมาไม่งั้นมันเหมือนมันเร็วไม่สุดอะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น torque tune เฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเปลี่ยน เซ็ตลูกปืนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็น sport tune เนี่ยเขาแนะนำเลยว่าควรจะต้องเปลี่ยนเป็น เซ็ตลูกปืนด้วย ก็ดูเอาตามงบประมาณนะแต่จริงๆแล้วมอเตอร์เดิมๆมันก็สนุกแล้วนะ และอย่างที่2ที่เปลี่ยนมานะแต่มองว่าก็ไม่ได้จำเป็นมากนะก็คือไอ้ล้ออันเนี้ย ล้อนี้มันก็จริงๆมันมีข้อดีนะคือมันเป็นยางใช่ไหม ตอนที่ยางมันลงไปไถกับพื้นอ่ะมันจะเหมือนแบบมันจะ ไม่เป๋อ่ะมันจะค่อนข้างดีอ่ะมันจะตรงมันจะเกาะพื้นค่อนข้างดี มันจะไม่ได้ยกแล้วแบบเหมือนพลาสติกไปไถ ให้มันลื่นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอันนี้ก็เป็น ของที่ จำเป็นครึ่งหนึ่งนะ <laughs> ไม่ได้จำเป็นที่สุดใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้ไม่ซีเรียสนะ แล้วมันก็มีชุดแต่งอันนึงนะที่เขาเปลี่ยนตรงเนี้ย ให้มันเป็นอลูมิเนียมนะอันนั้นมันจะทำให้มัน เอียงมาข้างหน้า8องศานะซึ่งอันนั้นจะช่วยให้วิ่งตรงทางตรงดีมากขึ้นนะ แต่ถามว่ามันจำเป็นมากไหมนะก็ไม่ค่อยแน่ใจนะถ้าไม่ได้เอาไปแข่งหรือไม่ได้เอาอะไรก็ไม่ต้องก็ได้มั้งเพราะว่าชิ้นนั้นนะแพงมากเลย1,000 กว่าบาท <laughs> คือชิ้นเดียวเนี่ย1,000 กว่าบาทแต่ว่า มันในทางตรงอ่ะถ้าเราเป็นแบบ จริงจังใช่ไหมก็น่าลองนะน่าลอง ก็ดูตามงบประมาณละกันแต่ถามว่าเล่นทั่วๆไปก็ไม่จำเป็นนะมัน1,000 กว่าบาทเนี่ยแพงมากเลย แล้วมันก็จะมีชิ้นที่เป็นกาดที่เป็นอลูมิเนียมตรงเนี้ย อันนี้ก็มองว่าเพื่อความสวยงามนะก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกโอ้โหแพงมากเลย1,000 กว่าบาทเช่นกัน ส่วนกาดอลูมิเนียมที่ใส่ตรงนี้เนี่ยก็อันนั้นก็มองว่าเพื่อความสวยงามเหมือนกัน <laughs> อันนั้นก็แพงนะอันนั้นก็หลายร้อยบาทก็ ไม่ค่อยจำเป็นนะ ก็คิดว่างั้นนะ ก็มาสรุปโดยรวมกันอีกทีนะว่าคันนี้มันสามารถปรับแต่งได้โดยที่ไม่ต้องซื้อก็คือ1ก็คือโช้คนะ โช้คตรงนี้แล้วก็ ล้อหลังตรงนี้นะซึ่งปรับแค่นั้นจริงๆก็คันนี้ก็สนุกมากแล้วนะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม แต่ถ้าเราอยากให้มันสนุกกว่านั้นเราก็ซื้อมอเตอร์ซื้อล้อหลังนิดนึงแล้วก็ซื้อเซ็ตลูกปืนนะก็สนุกมาก ก็แนะนำนะคันนี้คือมันจะไม่ขัดใจเท่ากับคันที่แบบว่ามันปรับอะไรไม่ค่อยได้เลยไออย่างคันนี้มันปรับได้แบบพอประมาณไง ซึ่งการปรับแต่งอันเนี้ยมันใช้กับรุ่น comical ได้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่ง comical ก็จะมีขับเคลื่อน2ล้อกับ4ล้อนะก็แล้วแต่ชอบนะว่า ชอบเป็นขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อ ขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่า ไม่นับเรื่องประหยัดกว่านะเราไม่พูดเรื่องเงินนะขับเคลื่อน2ล้อมีข้อดีตรงที่ว่า วงเลี้ยวของเขามันจะแคบกว่า เวลาเขาเลี้ยวเขาจะเลี้ยวได้แคบกว่า แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาตรงเรื่องของการติดหล่มนะเพราะว่าเวลาติดหล่มอ่ะมันหมุนแต่ล้อหลังไง ในขณะที่ขับเคลื่อน4ล้อมันหมุนมันช่วยกันแบบ เฮ้ยฉันจะไม่ยอมติดหล่มอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าวงเลี้ยวของเขามันจะกว้างกว่านิดหน่อย เพราะว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยล้อหน้ามันก็ไปล้อหลังมันก็ไปแต่ว่าอันเนี้ยมันไปแต่ล้อหลังมันก็คือบางทีล้อหน้ามันหยุดอยู่กับที่แต่ว่าล้อหลังพยายามไปอะไรเงี้ยนะ มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะแต่ก็ แล้วแต่ชอบใจนะมันไม่มีผิดถูกหรอก การเล่นรถบังคับก็เล่นแบบที่ชอบนะทดลองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อคันไหนนะลองกดดูตามลิงก์ไปก็ได้นะไปดูเป็นไอเดียว่าอ๋อมันคันนี้เหรอแนะนำคันนี้เหรออะไรเงี้ยมันก็ มีหลายคันนะที่น่าสนใจอ่ะเพียงแต่ว่าคันนี้ ส่วนตัวมองว่าซื้อทีเดียวแล้วมันจบประมาณนึงอ่ะคือมันสามารถวิ่งได้ทุกที่มันไม่ได้เลือกพื้นที่มันไม่ได้อะไรมากนักแล้วก็ ไม่ต้องซื้อของแต่งเยอะนะ มันไม่บานปลายมากอ่ะยกเว้นแบบว่าจะไปแข่งนะก็อาจจะต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรให้มันแบบ ดั่งใจเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนนี่นั่นแต่มันไม่ได้เยอะมากไง เพราะงั้นก็จะขอจบการรีวิวน้องและแนะนำน้องเขียวแต่เพียงเท่านี้นะซึ่งน้องเขียวดีมากนะก็ เล่นมาอย่างนี้ก็ ชอบใจนะแล้วก็เอามาแบ่งปันกันว่าคุณควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรหรือว่ามันทำแค่ไหนพอนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อย